ครับสวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจเรื่องเล่าชาวบ้านแล้วก็สมัยการเกษตรนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับพาหลานมาสอบนะเพิ่นจอดหา สอบถาม พี่ๆในพื้นที่นะครับ ว่ามีแหล่งท่องเที่ยวตรงไหนบ้างก็ได้สอบถามหาข้าวนะครับ ข้าวเหนียวอุบลเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ ก็เลยได้มาแลกเปลี่ยนกับคุณพี่อะไรนะครับ
คุณพี่แจงค่ะ
คุณพี่แจงนะครับ พอดีผมได้ข้าวหอมมะลิจาก สุรินทร์ของแท้ขึ้นมาจะฝากก็เลยมาขอแลกคุณพี่ที่นี่นะครับ2
ค่ะ
กิโลแลก2 กิโลแล้วผมซื้อ3 กิโลนะครับ
ค่ะ
เป็นจำนวนเงิน3 กิโลเป็นจำนวนเงิน
150 90 บาทแลกกัน
150 90 บาทแลกกันนะครับ
อาร์ตทอน 10บาท
นี่นะครับพี่น้องนำใจ พี่น้องเรานะครับ
หยิบเอาเลยนั่น
ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวบนนะครับ
ทอน10 บาทมึงต้องมาทอน
แลกกับข้าวหอมมะลิสุรินทร์
เป็น 80ยืมมา
ครับขอบคุณพี่แจงมากนะครับครับสวัสดีครับ
ตังทอนนะคะค่ะ
อย่าลืมติดตามสมหมายการเกษตร แล้วก็เรื่องเล่าชาวบ้านเพจใน YouTube นะครับ
ค่ะ
ก็จะเจอผม
เรื่องแรกชาวบ้านใช่
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีทุกท่านครับผม